สวัสดีค่ะ สวัสดีลุงป้าน้าอาทุกท่านนะคะ วันนี้ปูก็มาจัดชุดเซตนะคะ EP ที่ 114 หรือ 114 นะคะ 1 เซตจะมี 4 กระถางนะคะ ราคา 320 บาท รวมส่งทั้งแบบโอนและปลายทางนะคะ ใน 1 เซตจะมีกระถาง 5 หรือกระถาง 6 ให้ 1 กระถางนะคะ แล้วก็อีก 3 กระถางจะเป็นไม้กระถาง 4 นะคะ มีเป็นไซส์เอาไปตั้งแม่ 1 กระถางเนาะ ปูลงคลิปวันที่ 25 กันยานะคะ จะเป็นรอบจัดส่งวันที่ 26 กันยาก็คือพรุ่งนี้นะคะ วันนี้ก็มีทั้งไม้มีชื่อและลูกไม้เมล็ดมาฝากนิด นิดนึงเนาะ วันนี้ปูคัดมาได้นะคะ ลูกไม้เมล็ดนะคะ เรามาดูเซตที่ 1 กันนะคะ เซตที่ 1 กระถางที่ 1 จะอยู่ในกระถาง 5.5 นะคะ จะเป็นเพชรมณฑลนะคะ เนี่ยหน้ามาเต็มแล้วนะคะ อีกสักเดือนหนึ่งก็อัพขึ้น 8 ได้เลยเหมือนกันนะคะ นี่มีตำหนินิดหน่อยแต่ไม่มีผลเนาะ นี่นะคะ ดูต้นแม่เขาได้เลยสวยมากนะคะ เพชรมณฑลกระถางที่ 1 กระถางที่ 2 จะเป็นมงกุฎจักรพรรดินะคะ ด่างทุกใบนะไซส์นี้ก็อัพขึ้น 6 ได้เลยนะคะ ใบใหม่มาก็ด่างนะคะ กระถางที่ 3 จะเป็นเจ้าปอแก้วนะคะ เจ้าปอแก้วยิ่งโตยิ่งเปิดด่างนะคะ เจ้าปอแก้วกระถางที่ 3 กระถางที่ 4 จะเป็นพันดาวนะคะ พันดาวกระถางนี้มี น่าจะ 3 ต้นนะคะ เดี๋ยวเม็ดดาวเขาก็กัดเนาะ เป็นฟอร์มกอเลยนะคะ 3 ต้นเนาะ เซตที่ 1 นะคะ เซตที่ 1 เบอร์โทรปูที่ขึ้นให้สามารถโทรหรือ add ไลน์มาสั่งซื้อได้เลยนะ แล้วก็ ดูเซตเผื่อกันไว้ด้วยนะคะ เผื่อเซตที่อยากได้ขายไปแล้วนะคะ เซตที่ 2 กระถางที่ 1 จะเป็นจตุรเทพนะคะจตุรเทพ เป็นไม้ขายดีเหมือนกันนะคะ ตัวนี้ปูเอามาจัดเซตให้เนาะ นี่นะคะ อยู่ในกระถาง 5.5 จตุรเทพกระถางที่ 1 กระถางที่ 2 จะเป็นเทราปตีนะคะ ตัวนี้ก็เป็นไม้สวยตลอดกาลเหมือนกันนะคะ ยิ่งโตยิ่งสวยนะคะ ดูต้นแม่เขาได้เลยนะคะ กระถางที่ 2 กระถางที่ 3 หลวงปู่ทิมนะคะ ไซส์นี้ปูแนะนำให้ ขึ้นกระถางใหญ่เลยนะคะ 10 12 ได้เลยเนาะนี่นะคะ ต้นโตมากนี่ หลวงปู่ทิมนะคะ กระถางที่ 3 กระถางที่ 4 จะเป็นคุ้มทรัพย์ด่างนะคะ มี 2 ต้นในกระถางเนาะ นี่นะคะ ต้นใหญ่อาจจะไม่ด่างเนาะแต่ดูต้นเล็กมานะคะ นี่กระถางที่ 4 เซตที่ 2 นะคะ เซตที่ 2 เซตต่อไปเซตที่ 3 กระถางที่ 1 จะเป็นหนุ่มเมืองกรุงจะเป็นไม้แยกหน่อนะคะ มี 2 ต้นในกระถางเนาะ นี่นะคะ ด่างแบบนี้เลยอยู่ในกระถาง 5.5 หนุ่มเมืองกรุงกระถางที่ 1 กระถางที่2จะเป็นพันดาวมี2ต้นในกระถางนะคะ ต้นใหญ่คือเม็ดดาวมาแล้วเนาะนี่นะคะมี2ต้นในกระถาง กระถางที่3จะเป็นเศรษฐีสุพรรณนะคะมี2ต้นในกระถางเหมือนกันเอาไปไล่แดดนะคะ หน้าเขาก็จะกัดเป็นสีชมพูมานะคะเศรษฐีสุพรรณ กระถางที่4จะเป็นราชาวดีนะคะมี3ต้นในกระถางเลยนะคะตัวนี้ก็ บางต้นก็เริ่มเปิดด่างนะคะนี่ ราชาวดีเป็นฟอร์มกอเลยเซตที่3นะคะเซตที่3เซตต่อไปเซตที่4นะคะเซตที่4กระถางที่1จะเป็นเทพโสธรนะคะจะเป็นบอนกาบ ออกเป็นสีชมพูอ่อนนะคะดูตัวอย่างต้นแม่ได้เลยเนาะอยู่ในกระถาง 5.5 นะคะเทพโสธรนะคะ ใครที่ชอบบอนกาบนะคะกระถางที่1กระถางที่2จะเป็นเพชรมณฑลนะคะนี่ใบใหม่ล่าสุดเนาะ หน้ากัดมาแล้วนะคะเพชรมณฑลกระถางที่2กระถางที่3จะเป็นหนุ่มเมืองกรุงนะคะนี่ ตัวนี้ออกมาเป็นด่างเหลืองเลยนะคะหลอดใหม่ทั้ง2ต้นก็ด่างนะคะมี2ต้นในกระถางเนาะ นี่นะคะหนุ่มเมืองกรุง กระถางที่4จะเป็นองค์หญิงทอฝันนะคะองค์หญิงทอฝัน นี่นะคะป้ายอย่างนี้มาแล้วเนาะกระถางที่4เซตที่4นะคะเซตที่4เซตต่อไปเซตที่5นะคะกระถางที่1จะเป็นหลวงปู่ขาวนะคะอยู่ในกระถาง 5.5 อีกเดือนนึงก็ขึ้น8ขึ้น10ได้เลยนะคะนี่ หลวงปู่ขาวนะคะเริ่มกัดแล้วเนาะกระถางที่1กระถางที่2จะเป็นหลวงปู่ทิมนะคะ ไซส์นี้ก็แนะนำให้12ไปได้เลยนะคะโตมากต้นโตมากเลยนะคะ ใบใหม่นี่มี เป็นจุดๆตำหนินิดหน่อยนะคะแต่ไม่เป็นผลเนาะนี่นะคะ ไซส์ขึ้นกระถาง12ได้เลยหลวงปู่ทิม กระถางที่3จะเป็นเทวกรรมรังรักนะคะด่างทุกใบหลอดใหม่มาก็ด่างนะคะ เทวกรรมรังรักกระถางที่3กระถางที่4จะเป็นสุวรรณนาคีนะคะไซส์นี้ก็อัพขึ้น6ขึ้น8ได้เลยเหมือนกันเนาะเป็นบอนกาบนะคะสุวรรณนาคี เซตที่5นะคะเซตที่5เซตต่อไปเซตที่6นะคะกระถางที่1จะเป็นตัวนี้ปูผ่าแผงมาจากสยามพหุรงค์นะคะ นี่ใบใหม่นะคะเดี๋ยวดูต้นพี่ๆที่ปูตั้งแม่ไว้ดูนะคะสวยมาก ฟอร์มเขาโตมาคล้ายๆเจ้าปอแก้วเลยนะคะเพียงแต่เขามีจุดแบบนี้เนาะ นี่นะคะอยู่ในกระถาง 5.5 สวยมากเพราะตัวสยามพหุรงค์จริงๆอ่ะโตเต็มที่เขาจะเป็นสีแดงแต่เนี้ยมันยังมีเม็ดมีจุดอะไรมานะคะนี่ สวยมากกระถางที่1กระถางที่2จะเป็นวิมานดินนะคะ วิมานดินนี่ด่างมาอย่างนี้นะคะไซส์ก็ประมาณนี้นะคะ กระถางที่2 กระถางที่3จะเป็นปูโสมนะคะ ปูโสม คุ้มนะคะ ราคานี้เนาะ320 บาทนะคะ ปูโสมกระถางที่3กระถางที่4จะเป็นเวทมรกตนะคะ เวทมรกตอันนี้ ใบใหม่ล่าสุดนะคะ เวทมรกต เซตที่6นะคะ เซตที่6เซตต่อไปเซตที่7นะคะ กระถางที่1จะเป็นสุดปรารถนา มี1 2 3ก็คือเกิน4ต้นนะคะ 4-5 ต้นเนาะนี่หน้าเริ่มมาแล้วนะคะ อยู่ในกระถาง 5.5 เอาไปปลูกเป็นฟอร์มกอได้เลยนะคะ สุดปรารถนากระถางที่1กระถางที่2จะเป็นอุ้มทองนะคะ มี2ต้นในกระถางนะคะ อุ้มทองใบแข็งก้านแข็งเนาะ นี่นะคะ อุ้มทองกระถางที่2กระถางที่3จะเป็นสร้อยสังวานตัวนี้ก็ยิ่งโตยิ่งแดงยิ่งกัดหน้าแดงลายออกมานะคะ นี่นะคะสร้อยสังวานแดงๆสวยๆเลยมี2ต้น กระถางที่4จะเป็นสยามเพร์ลนะคะ มี2ต้นในกระถางเหมือนกัน ตัวนี้ยิ่งโตพื้นใบเขาจะออกเป็นสีแดงเลือดหมูนะคะ ใบใหญ่เหมือนกันนะคะ กระถางที่4เซตที่7นะคะ เซตที่7เซตต่อไปเซตที่8นะคะ กระถางที่1จะเป็นกระบี่นายร้อยนะคะ อยู่ในกระถาง 5.5 กระบี่นายร้อยนะคะ นี่ไซส์โตแล้วนะคะ นี่ อีกไม่นานก็อัพขึ้น8ได้เลยนะคะ กระบี่นายร้อย กระถางที่2สวรรคโลกนะคะ ด่างสวยๆด่างทุกใบแบบนี้เลยนะคะ นี่นะคะ สวรรคโลก ใบแข็งก้านแข็งเหมือนกันนะคะ ตัวสวรรคโลก กระถางที่3จะเป็นเทราปตีนะคะ ไซส์นี้ก็อัพขึ้น6ได้เลยนะคะ นี่นะคะ เทราปตีกระถางที่3กระถางที่4จะเป็นปูโสมนะคะ ปูโสม ไม้ด่างใบกลมนะคะ นี่ เซตที่8นะคะ เซตที่8เซตต่อไปเซตที่9นะคะ กระถางที่1พันดาวนะคะ อยู่ในกระถาง 5.5 ดูความสวยนะคะ สวยมาก เม็ดดาวคือกัด สวยทุกใบ นี่นะคะ กระถางที่1พันดาว กระถางที่2จะเป็นวิมานดินนะคะ วิมานดิน ไซส์ก็ประมาณนี้นะคะ เป็นไม้ไม่สูงนะคะ วิมานดินเนาะ กระถางที่3จะเป็นทรัพย์เจริญนะคะ ทรัพย์เจริญ นี่นะคะ ทรัพย์เจริญ กระถางที่3กระถางที่4จะเป็นเหมือนฝันนะคะ เหมือนฝัน นี่นะคะไซส์ก็ประมาณนี้เนาะ เหมือนฝัน เซตที่9นะคะ เซตที่9เซตต่อไปเซตที่10จะเป็นเซตบอนเก่านะคะ กระถางที่1จะเป็นชมพูพานคลองเมืองนะคะ มี2ต้นในกระถางนะคะ อยู่ในกระถาง 5.5 นะคะนี่ ชมพูพานคลองเมืองกระถางที่1 กระถางที่2จะเป็นเท้าหิรันพนาศูนย์นะคะ เท้าหิรันนะคะ กระถางที่2กระถางที่3จะเป็นสุนทรภู่มี2ต้นในกระถางนะคะ ตัวบอนเก่านี่ปูบอกไว้ก่อนว่า ความสวยเขาจะออกมาตอนที่เขาโตเต็มที่นะคะ แต่สวยแน่นอนนะคะ สุนทรภู่มี2ต้นในกระถาง กระถางที่4นะคะ โจโฉเป็นกอเลย1 2 3 4 5เกิน5ต้นแน่นอนนะคะ โจโฉ เอาไปลงกระถางใหญ่เดี๋ยวโตเต็มที่มาก็จะสวยมากนะคะ นี่นะคะใครไวใครได้เนาะ เซตที่10นะคะเซตที่10เซตต่อไปเซตที่11กับ12นะคะเซตที่11กับ12นะคะจะเป็นลูกไม้เมล็ดนะคะ1เซตจะมี5กระถางนะคะจะมีกระถาง5หรือ6ให้1กระถางเนาะอีก4กระถางจะเป็นกระถาง4นะคะ วันนี้ปูคัดตัวเอาไปตั้งแม่ให้คือสวยมากนะคะเรามาดูเซตที่11เนาะ กระถางที่1นี้จะเป็นแม่จะเป็น9ทับพ่อจะเป็น ยอดมงกุฎนะคะเป็นไม้แยกหน่อมาเนาะมี2ต้นในกระถางดูความด่างนะคะ นี่นะคะอันนี้ก็ด่างฮาร์ปอันนี้ใบใหม่ก็ด่างนะคะอันนี้หลอดใหม่มาก็ด่างนะคะ สำหรับท่านที่อยากได้เมล็ดเข้าไปเพาะต่อเนาะหรือ อยากได้หัวไว้ทำ จำนวนเนาะนี่นะคะตอบโจทย์มากเลยกระถางที่1กระถางที่2แม่เป็นดวงใจทศกัณฐ์พ่อจะเป็นพรนับพันนะคะกระถางที่2กระถางที่3แม่เป็นเดือนมีนาพ่อจะเป็นลูกไม้นะคะ กลมเหมือนเดือนมีนาเลยนะคะแต่เดือนมีนาเขาจะแดง กระถางที่4ม่านชมพูกับพันดาวนะคะมี2ต้นในกระถาง นี่นะคะกระถางที่4กระถางที่5แม่จะเป็นเทราปตีพ่อจะเป็นอุ้มทองนะคะมี3ต้นในกระถางนะคะ เอาไปปลูกเป็นฟอร์มกอลงไปเลยนะคะจะได้มีหลายๆหน้าเนาะ นี่นะคะเซตที่11นะคะเซตที่11ใครโทรมาก่อนได้ก่อนนะคะ เซตต่อไปเซตที่12นะคะกระถางที่1แม่จะเป็นเจ้าสาวพ่อจะเป็นเพชรบ้านปทุมนะคะมี2ต้นในกระถาง ต้นที่2นี้จะเป็นบอนกาบมานะคะ อันนี้ต้นที่1ต้นโตเนาะจะมีติดด่างมาอย่างนี้ทุกใบนะคะ นี่นะคะ กระถางที่1กระถางที่2ตัวนี้ก็แยกหน่อมากับตัวนั้นนะคะแม่9ทับพ่อจะเป็น ยอดมงกุฎตัวตะกี้นะคะนี่ ไม่แน่ใจว่าตัวนี้จะเป็นชิ้นผ่ามาไหมนะคะ เดี๋ยวปูไปถามแม่เขาอีกทีนึงเนาะว่าใช่ชิ้นผ่าไหมเดี๋ยวปูจะเขียนว่าลูกไม้ ชื่อพ่อแม่แล้วก็วงเล็บชิ้นผ่านะคะนี่ แต่ตัวกระถางใหญ่เซตที่11จะเป็นแยกหน่อเนาะนี่นะคะ กระถางที่2กระถางที่3แม่จะเป็นดวงใจทศกัณฐ์พ่อจะเป็นพรณพันธ์นะคะ นี่นะคะกระถางที่3 กระถางที่สี่แม่จะเป็นเทราปตีพ่อเป็นอุ้มทองนะคะมี2ต้นในกระถางนะคะ2สี2หน้าเลยนี่นะคะ กระถางที่สี่ กระถางที่ห้าม่านชมพูกับพันดาวนะคะ นี่ด่างเปรอะ เซตที่12นะคะ สำหรับวันนี้ปูก็มีชุดเซตมาแบ่งปันนะคะ12เซตนะคะปูฝากลุงป้าน้าอากดไลค์กดแชร์กด Subscribe ให้เพจและช่อง YouTube ของพวกเราด้วยนะคะ ขอบคุณค่ะ สวัสดีค่ะ